ในส่วนของในเลตอนนี้ก็ ยังปกติอยู่เพราะว่าในสถานการณ์ในเลคลื่นก็ยังปกติประมาณสักหนึ่งเมตรแล้วก็ มีเมฆไม่มากเท่าไรเมฆที่เข้าไม่ปกคลุม เกาะกลางถ้าว่าบรรพือก็ช่วยรายงานสถานการณ์ที่อยู่ริมคลองอะไรมากันเพราะว่าใน
บังมุ
การที่อยู่ริมคลองเนี้มันสามารถที่จะ
เครือข่ายประมงพื้นบ้านอ่าวถาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช แจ้งข่าวผ่านวิทยุสื่อสาร
เราก็กรมอุตุนิยมวิทยาที่เขาประกาศแล้วก็มาประกอบประกอบกับ
ไปให้เพื่อนชาวประมงชายฝั่ง และชาวสวนยางที่อยู่บนควน ให้รู้สภาพอากาศ ที่น่าอีเกิดขึ้นในช่วงสองสามวันนี้ โดยนำความรู้ ภูมิปัญญาของประมงพื้นบ้าน มาใช้ประกอบการพยากรณ์
ก็ที่จริงถ้าว่าแลสถานการณ์ในวันนี้ถ้าว่ามาเทียบกับกรมอุตุนิยมวิทยาที่ว่าเขาแจ้งเตือนมาว่าให้วันที่สองให้กับถึงวันที่หกเนี่ยเตรียมความระวังเนี่ย ก็คืออย่างน้อยชาวประมงวันนี้ได้แจ้งเตือนของ เพื่อนที่อยู่บนบนภูเขาเนาะเพื่อนที่อยู่กับตรงนู้น ว่าตอนนี้มันยังปกติอยู่ในทะเล ถึงแม้ว่าเราเล่แต่คืนนี้มันยังยังเงียบถึงมันไม่มีการผิดปกติอะไรแต่ว่าในการสังเกตการตรงนี้นะชาวบ้านก็พยายามแจ้งเตือนว่าเออในคือสังเกตว่า คืนนี้หลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับโดยที่ว่าเราเล่จากก้อนเมฆที่ว่ามันอยู่ห่างๆเลยครับมันเป็นสีขาวเนี่ยคือก้อนเมฆสีขาวเนี่ยมันมันไม่เป็นเป็นก้อนเมฆที่ธรรมดาอ่าเป็นก้อนเมฆที่ปกติซึ่งไม่มีเมฆพ้นอะไร อ่าถึงแม้ว่าจะมีก้อนเมฆดำๆแต่ว่ามันเป็นก้อนเมฆที่คุมย่อยคุมเล็กเนี่ยมันคงไม่บ่งบอกถึงมรสุมจะเข้ามาทำมาอะไร
นอกจากการสังเกต
เพราะว่าไม่นาน ชาวบ้านนี่จะไม่ได้ทำมาหากิน
ลักษณะของก้อนเมฆแล้ว
หรือมั้งบอกรักตอนนี้
บังมุ ยังอ่านสภาพอากาศ จากการสังเกตคลื่น ลม เสียงฟ้าลั่น และฝูงปลาในเล
การสังเกตของคืนเนี่ย จะดูในคืนถ้าหากว่า มรสุมจะเข้ามาเนี่ยคลื่นจะลุกใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยครับมันคือมันเหมือนกับ เราแค่รถลงลงควน ลงลงภูเขามันลึกๆใหญ่ๆนะครับ นั้นในส่วนตรงนั้นเลยครับปลาก็บางที บางทีวันนี้เราห้าปลาได้แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย ก้อนดีมรสุมจะเข้านี่ปลาจะให้ไปหมดอะไรแบบนี้ปลามันจะนี่ไปเพราะฉะนั้นนั่นคือการสังเกตที่ บ่งบอกว่าเออเรายีตมันพื้นในในวันร่องวันนี้ ให้เตรียมมาแล้วก็ผมก็พยายามกระจายข้อมูลข่าวสาร ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รู้กันว่าเออ คือผ่านทางวิทยุมดดำ เพื่อที่จะถ้าว่าเกิดมานักๆขึ้นมาเนี่ย ทางบนนู้นเขาก็เตรียมความพร้อม ในในการแต่แต่ว่าเรามาสังเกตคือไม่เสียหายในเรื่องชีวิตแต่ทรัพย์สินเราป้องกันไม่ได้ ในส่วนนั้นแต่อย่างน้อยเราก็เลือกชีวิตไว้เพื่ออนาคตของเราก็ได้สร้างกันไหมล่ะ
ชาวประมงพื้นบ้าน อย่างบังมุ เทอยู่กับเลมาว่า สี่สิบ ปี ได้นำความรู้เรื่องคลื่นลมในชีวิตประจำวันมาผสมผสานกับความรู้สมัยใหม่ ซึ่งเป็นแนวทางในการทำมาหากิน ของชาวประมงพื้นบ้านที่ทำให้พวกเขายังคงดำรงวิถีชีวิตที่พอดีกับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละฤดูกาล
ก็ในส่วนของ การประกอบอาชีพในวิถีชีวิตพวกนี้ก็ถึงพวกชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยต้องอยู่ กับธรรมชาติ ซึ่งเวลาเราออกกันตามมากินเนี่ยถึงแม้ว่าจะพบคืนใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเตรียมความพร้อมได้ พอเราอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ว่าบรรพบุรุษของเรา นะครับบรรพบุรุษเคยสอนเรื่องราวที่ ในมหาลัยต่างๆไม่เคยไม่เคยให้กับเรา แต่ในวิถีชีวิตพวกนี้สามารถที่จะรับรู้เรื่องได้จากบรรพบุรุษและก็ได้ถอดต่อไปให้ชนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้
นักข่าวพลเมืองเครือข่ายเฝ้าระวังภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราช
รู้ว่าปลาตรงนี้อะไรบ้างนี่มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็ในลุ่มที่นั่นแหละบ้านกลางวัว
รายงาน